สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้เจ๊กุ๊กเกมนะคะ จะอ่านมานาประจำวันวันที่ ในวันที่ 23 มิถุนายนนะคะ วันพุธนะคะนี่เล่มนี้นะคะ ในหัวข้อลองจินตนาการดูสิ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 65 ข้อ 17 ถึง 25 ในข้อที่ 17 พูดว่า เราจะสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เราจะสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ มีเรื่องราวพูดว่า ในระหว่างรายการโทรทัศน์ยอดนิยมเกี่ยวกับการปรับปรุงบ้าน ผู้ชมมักจะได้ยินพิธีกรพูดบ่อยๆว่า ลองจินตนาการดูสิ จากนั้นเธอจะเปิดให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อของเก่าได้รับการบูรณะ และกำแพงกับพื้นสีซีดจางที่ทาสีใหม่ ในตอนหนึ่งหลังจากการซ่อมแซม เจ้าของบ้านเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีด้วยพร้อมกับพลั่งพลูนว่ามันสวยมากถึง3 ครั้ง หนึ่งในการลองจินตนาการดูสิ อันน่าทึ่งปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 56 ข้อ 17 ถึงข้อ 25 ซึ่งเป็นภาพการเนรมิต สร้างขึ้นใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ภาพการสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ปรากฏให้เห็น ข้อที่ 17 และไม่ใช่เสียงพื้นผิวแต่เป็นการ เปลี่ยนแปลงและรักษาชีวิตที่ลึกซึ้งและจริงจัง และเป็นจริง เขาจะสร้างบ้านและจะเข้าอาศัยอยู่ในนั้น เขาจะปลูกสวนองุ่นและกินผลของมัน การทำลายจะกลายเป็นอดีต มันทั้งหลายจะไม่เป็นอันตรายหรือทำลายทั่วภูเขาอันบริสุทธิ์ของเรา ขณะที่ภาพการเปลี่ยนแปลงที่ปรากฏให้เห็นอิสยาห์บทที่ 65 แสดงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่พระเจ้าผู้ทรงควบคุมเหนือการฟื้นฟูสภาพของจักรวาล ทรงกำลังทำภารกิจแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต อัครทูตเปาโลได้ยืนยันกับเราว่า เหตุฉะนั้นผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 คุณต้องการที่จะได้รับการฟื้นฟูหรือไม่ ชีวิตของคุณแตกสลายเพราะความสงสัย ไม่เชื่อฟัง และความเจ็บปวดอยู่ไหม การเปลี่ยนแปลงชีวิตผ่านทางพระเยซูนั้นเป็นจริง งดงาม และพร้อมที่จะให้คุณทุกคนที่ทูลขอและเชื่อในพระองค์เสมอ คำถามคิดใคร่ครวญนะคะ คุณจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงใดที่พระเจ้าทรงกระทำในการฟื้นฟูชีวิตของคุณ วันนี้อะไรที่ขวางกั้นไม่ให้คุณเชื่อในการเปลี่ยนแปลงของพระเยซู อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าแห่งการฟื้นฟูและสร้างขึ้นใหม่ พระองค์ทรงรู้ว่าเราต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง สิ่งใดเพื่อให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ขอทำงานในหัวใจและชีวิตของเราวันนี้ ขอทำงานในหัวใจและชีวิตของเราวันนี้